สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในการคิดสถิติสูตรหวยนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็นี่เป็นการ คำนวณนะครับ เป็นการคำนวณแบบสถิติย้อนหลังนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับที่เล่นมีเวลานะครับ ก็มาฝากคลิปนะครับ ให้ท่านสมาชิกนะครับ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกรางวัลไปแล้วนะครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับชื่นชอบผลงานก็กดติดตามได้นะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการชมการดูการใช้การคิดนะครับ ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับ มาคิดเป็นสถิตินะครับ ก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตร 3 ตัวบนนะครับ หางเดียวนะครับ เป็นแบบปักหลักนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวคิดเล่นก็แต้มสีให้ เดี๋ยวจะพาทำแค่งวดเดียวนะครับ พาทำแค่งวดเดียว ที่เหลือคิดเล่นก็คิดให้แล้วครับ ที่ขีดขีดก็คือนะครับ ตัวที่เราจะดึงมานะครับ ตัวเลขที่เราจะดึงมาเพื่อมาทำการคำนวณนะครับ ลองดูนะครับที่เล่นจะคิดคำนวณให้แค่งวดเดียวพอนะครับ ที่เหลือท่านสมาชิกก็ไปคิดเอาแล้วกันนะครับ ไปคิดกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้3นะครับ ลบนะครับ5นะครับ5คือตัวนี้ครับหลัก10ครั้งที่1นะครับ3ลบ5นะครับลบไม่ได้ก็เป็น13 13ลบ5เหลือ8ครับ8นะครับก็มาลบกับหลักหน่วยครั้งที่2นะครับ8ลบ2เหลือ6ครับ6มาลบกับ2อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็2ขานะครับมี2ขานะครับ6ลบ8เหลือ4ครับ4มาลบกับหลักร้อยครั้งที่3ครับ หลักร้อยครั้งที่3ชักไปครับ4ลบ4นะครับเหลือ4แล้วก็4ก็มาลบกับ หลักหน่วยครั้งที่3นะครับ ก็จะได้4นะครับ ก็จะได้4นะครับ อันนี้ตัวเลข4อ่ะ เอาใหม่นะครับ3ลบ5นะครับเหลือ8 8ลบ2เหลือ6 6ลบ2เหลือ4นะครับ4มาลบ0ก็ได้4 4ลบ0อีกครั้งหนึ่งก็ได้4นะครับ ไปบวกกับ5ครับ ค่าคงที่ ก็จะได้9นะครับ ออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้9อันนี้คือหลักร้อยนะครับ ถัดมาครับมาคำนวณที่ หลัก10นะครับ หลัก10ตัวนี้ครับอยู่ข้างบนครับหลัก10ตามเส้นสีดำนะครับข้างบน นะครับ เดี๋ยวคิดเล่นจะขีดให้นะครับ Khitlenlen จะพาทำแค่งวดนี้แล้วก็ งวดสุดท้ายที่เราจะคำนวณนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่ขาเข้าไปครับ ขาจะอยู่นี่ด้วยนะครับขา นี้มาอยู่นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับมาลองคำนวณดูนะครับก็ชักขึ้นไปครับ อันนี้ได้1ครับ1ลบนะครับ1ลบ4นะครับ1ลบ4 1ลบ4ไม่ได้ก็เป็นชักมา10นะครับเป็น11ลบ4เหลือ7ครับ แต่ตัวนี้ครับ7บวก7บวกนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยชักขึ้นไปตัวเดียวครับ7บวก5นะครับเท่ากับ12เอาแค่หลักหน่วยมาใช้ครับ เอาแค่หลักหน่วยมาใช้แล้วก็บวกต่อครับ2บวกกับหลัก10ครั้งที่3ครับ ก็คือ3 2บวก3เท่ากับ5ครับ ก็บวกต่อครับ5บวกหลัก10ครั้งที่4ครับ หลัก4ครั้งที่4คือ1นะครับ5บวก1เท่ากับ6 6นะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่4ครับคือ8 6บวก8เท่ากับ4ครับ ก็จะได้4นะครับ เราก็เอา4มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ได้เท่าไหร่เอา4มาตั้งนะครับ ได้เท่ากับ4เอา4มาตั้ง หลังจากที่มาตั้งแล้วนะครับให้ตั้ง7ไว้นะครับข้างบนนะครับ7มาลบกับ4ที่คือผลลัพธ์เรานะครับ7ลบ4นะครับเหลือ3ครับ ก็ใส่3เข้าไปครับ7ลบ4เหลือ3นะครับก็จะได้9 3นะครับ ใส่ปากกาผิดสีไม่เป็นไรครับ ถัดมาครับมาดูที่หลักหน่วยนะครับ มาดูที่หลักหน่วย เริ่มขีดกันนะครับ สูตรอาจจะยากไปนิดนึงนะครับ ไม่รู้นะครับแต่คิดเล่นว่ายากครับ สูตรยากอยู่ครับ นี่นะครับก็ขีด1ขา2ขา3ขา4ขา5ขาแล้วก็6ขานะครับตัวนี้ นะครับ ก็มาลองคำนวณกันดูครับ ส่วนนี้คือหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้1นะครับ1นะครับชักลงมานะครับ1ลบ4 1ลบ4ไม่ได้นะครับก็เป็น11 11ลบ4ก็ได้7ครับ แล้วก็มาเป็นบวกครับ7บวกเดี๋ยวผมใส่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมชักมาก่อนแล้วกันจะได้ ง่ายนิดนึงนะครับ7บวก9นะครับเท่ากับ16ก็หลักหน่วยมาใช้นะครับ7บวก9 6บวก5เท่ากับ11ก็หลักหน่วยมาใช้คือ1นะครับ1บวก5เท่ากับ6ครับก็หลักหน่วยมาใช้นะครับ อ๋อ1บวก5ก็6อยู่แล้วนะครับ6บวก8เท่ากับ14นะครับ14ก็เอาแค่หลักหน่วยมาใช้นะครับได้4นะครับ คราวนี้นะครับ ได้ค่า4แล้วนะครับ ให้ทำการเทียบค่า2แต้ม ค่า2แต้มคืออะไรนะครับตัวนี้ค่า2แต้มนะครับ4ก็ใช้ค่า2แต้มค่า2แต้มคือนะครับ เช่นตัวนี้นะครับค่า2แต้ม ผลบวกของเลขนะครับที่บวกแล้ว ได้2บวกแล้วได้2นะครับ ก็คือ0 1 2 3 4 5 6 7นะครับ8 9นะครับ ก็บวกได้2แต้มก็คือนะครับ2 1จะเท่ากับนะครับ ถ้าได้0ก็เท่ากับ2ถ้าได้2เท่ากับ0และ1เท่ากับ1นะครับ0 9 8 7 6 5 4 3อันนี้คือ ค่า2แต้มนะครับ ค่า2แต้มมาดูครับของเราได้อะไรครับ4นะครับก็จะได้เท่ากับ อะไรครับ4เท่ากับ8นะครับก็ใส่8เข้าไปครับ สูตรอาจจะยากนิดนึงนะครับ สูตรมันจะยากนิดนึง ก็จะวงไว้ครับ ก็จะได้9 3 8นะครับ มาดูงวดถัดไปครับเลขที่ออกนะครับได้9 3 8งวดถัดไปก็คือตัวนี้ครับเลขที่ออกก็คือ9 3 8นะครับ9 3 8ก็ออกตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นงวดที่1นะครับเป็นงวดที่1โอเคนะครับเป็นงวดแรก โอเคนะครับคิดเล่นเดี๋ยวจะพาทำงวดสุดท้ายอีกทีแล้วกันนะครับลองดูไปก่อนนะครับ สูตรจะเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือเดี๋ยวคิดเล่นจะบวกลบเลขไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่านสมาชิกนะครับคลิปนี้อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ โอเคนะครับจะไปแบบรวดเร็วนะครับงวดที่2ครับมาดูกันงวดที่2นะครับงวดที่2นะครับหลักร้อยนะครับ8 8ลบ9นะครับเท่ากับ9 9ลบ4เท่ากับ5 5ลบ4เท่ากับ1นะครับ1นะครับลบ5เท่ากับ6 6นะครับ6ลบ7ต้องเอานี้นะครับตัวที พูดไปเราจะไม่เข้าใจ8นะครับ8ลบ9เท่ากับ9นะครับ9ลบ4เท่ากับ5นะครับ5ลบ4เท่ากับ1 1ลบ5เท่ากับ6นะครับ6ลบ7เท่ากับ9นะครับ9บวก5ค่าคงที่นะครับ9บวก5ค่าคงที่9บวก5เท่ากับ14ก็เอาแค่หลักหน่วย4มาใช้นะครับ9บวก5เท่ากับ4นะครับ ก็จะเหลือ9นะครับบวก5เท่ากับ4นะครับ9บวก5เท่ากับ4ถัดมาครับ หลัก 10ครับก็ชักขึ้นไปนะครับตามนี้เลยที่คิดเล่นชักไว้แล้วนะครับ นะครับ5ลบ8นะครับ5ลบ8เท่ากับ7ครับ นะครับ5ลบ8ก็ลบไม่ได้ก็เป็น15นะครับเติมเป็น15 15ลบ7เอา15ลบ8นะครับก็จะเหลือ7นะครับ7บวก9เท่ากับ16เอา6มาใช้ครับ6บวก9เท่ากับ5ครับ5บวก8เท่ากับ3 3บวก0นะครับ3บวก0เท่ากับ3ครับ นะครับพอได้3ก็เอา3เนี่ยครับ ค่ามันนะครับมาเลยครับมาตั้งตัวนี้ครับ นะครับ7ลบ3เท่ากับ4ครับ ก็จะได้ค่า4 7ลบ3เท่ากับ4นะครับ7ลบนี่คือค่าคงที่นะครับ7ลบนี่คือค่าคงที่ ถัดมาครับข้างล่างครับ5นะครับ5ลบกับ8นะครับ5ลบไม่ได้ก็ใส่15ครับ15ลบ8นะครับเหลือ7ครับ7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8ครับ8บวก8เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4ครับ4ก็มาดูครับ6บวก8เท่ากับ4นะครับ แป๊บนึงนะครับ5บวก8 5 5ลบ8เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18 18 8บวก8เท่ากับ6 6อ๋ออันนี้เขียนผิดนะครับขอโทษที่เล่นว่าทำไมไม่ได้ขอโทษครับ อันนี้คือ0ครับ6บวก0นะครับ6บวก0เท่ากับ6ครับ เท่ากับ6นะครับอันนี้เขียนผิดนะครับขอโทษครับ6บวก0เท่ากับ6มาดูครับค่าเทียบ6นะครับค่า2แต้มนะครับค่าเทียบ2แต้มคืออะไรนะครับ ค่าเทียบ2แต้มนะครับ6เท่ากับ6ครับ ก็ใส่6เข้าไปครับ เป็นงวดที่2นะครับ เลขที่ออกนะครับนะครับมุมซ้ายล่างครับ4 4 6นะครับ4 4 6นะครับก็เป็นงวดที่2นะครับ ไปดูต่อครับงวดที่3คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับน่าจะประมาณ20นาทีมั้งครับผมดูแล้ว ก็ต้องขอโทษด้วยครับพอดี ไม่ได้อัดคลิปนานครับก็เลยจะยังงงๆอยู่นิดนึงนะครับผมไล่ไปเลยนะครับ 6ลบ2นะครับ6ลบ2เท่ากับ4 4ลบ2เท่ากับ8 8 8ลบ6เท่ากับ2นะครับ2ลบ6เท่ากับ6 6ลบ1เท่ากับ5นะครับ5บวก5นะครับ5บวก5 5บวก5เท่ากับ0นะครับ5บวก5เท่ากับ0ครับก็ใส่0เข้าไปครับ หลัก10ครับ3ครับ3ลบ7นะครับลบไม่ได้ก็เป็น13 13ลบ7เหลือ6ครับ ใช่ไหมครับใช่ครับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14นะครับ4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8ครับ ได้8มาวิ่งมานี่เลยครับ7ลบ8นะครับ7ลบไม่ได้ก็เป็น17นะครับ17ลบ8เหลือ9ครับ7ลบ8เหลือ9นะครับ ถัดมาครับหลักหน่วยนะครับอยู่มุมซ้ายนะครับหลักหน่วยครับ3นะครับลบ7 3ลบไม่ได้ก็เป็น13 13ลบ7ครับ13ลบ7เหลือ6ครับ6บวก7เท่ากับ13นะครับ3บวก2เป็น5นะครับ5บวก8เป็น3นะครับ13 3บวก4เป็น7ครับได้7โอเคครับ ค่าเทียบนะครับ7บวกอะไรได้ นะครับค่าเทียบ7นะครับ7เท่ากับ5โอเคครับ ใส่5เข้าไปครับ7เท่ากับ5จะพยายามทำให้เร็วนะครับ เลขงวดถัดมาครับเลขที่ออกนะครับก็คือ095นะครับ ก็เลขออก095นะครับ ก็เป็นงวดที่3นะครับเป็นงวดที่3นะครับ สูตรอาจจะยากนิดนึงนะก็ลองดูแล้วกันครับท่านใดไม่สะดวกก็มาดูคิดเล่นทำให้ดูแล้วกันนะครับ งวดถัดมาครับ งวดที่4นะครับ งวดที่4มาดูที่ หลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อย5นะครับ5ลบ3นะครับ5ลบ3เหลือ2ครับ2ลบ0เหลือ2นะครับ2ลบ0เหลือ2 2ลบ1เหลือ1 1ลบ1เหลือ0ครับ0บวกด้วย5นะครับ ก็ได้เท่ากับ5นะครับ0บวก5นะครับค่าคงที่5นี่คือค่าคงที่นะครับ ได้เท่ากับ5ครับก็ใส่5เข้าไปครับ0บวก5นะครับ กับ5หลัก10ครับอยู่ข้างบนครับมุมซ้ายครับ1นะครับ1ลบ2นะครับลบไม่ได้ก็เป็น11 11ลบ2เหลือ9ครับ9บวก3นะครับ9บวก3เท่ากับ12นะครับ2นะครับบวก9เท่ากับ11นะครับ11บวก6 1บวก6เท่ากับ7ครับ7บวก4เท่ากับ1ครับ7บวก4เท่ากับ1นะครับ ก็เอา1ชักมาครับมาใส่นี่โอเคนะครับ7ลบ1นะครับค่าคงที่นะครับ7 7ลบ1เท่ากับ6ครับ 7ลบ1จะได้6นะครับ ต่อไปครับหลักหน่วยครับ หลักหน่วยก็จะได้1นะครับลบ2ลบไม่ได้ก็เป็น11ครับ11ลบ2เหลือ9ครับ9บวก4 13ครับ3บวก3เป็น6ครับ6บวก5 11ครับ1บวก4เป็น5ครับ ได้5นะครับ5เทียบค่า2แต้มครับ5จะได้อะไรครับ5 5เท่ากับ7นะครับ5เท่ากับ7โอเคครับใส่7เข้าไปครับ5เท่ากับ7เลขที่ออกนะครับ5 6 7นะครับเลขเรียงนะครับ5 6 7เป็นงวดที่4นะครับ โอเคนะครับ5 6 7ถัดมาครับ เป็นงวดที่8ครับเอาไม่ใช่เป็นงวดที่5ครับขอโทษ พูดสเต็มปากเลย เป็นงวดที่5นะครับหลักร้อยครับ7ลบ8ครับลบไม่ได้ก็เป็น17ครับ17ลบ8เหลือ9ครับ9ลบ9เหลือ0 0ลบ0ลบ9นะครับลบไม่ได้ก็เป็น10 10ลบ9นะครับเป็น1ครับ1ลบ5นะครับลบไม่ได้ก็เป็น11 11ลบ5เหลือ6ครับ6ลบ2เหลือ4นะครับ4บวก5นะครับ4บวกกับ5ค่าคงที่นะครับก็จะได้9นะครับ4บวก5เท่ากับ9ครับ หลัก10ครับ1ครับ1ลบ4นะครับลบไม่ได้ครับ11นะครับ11ก็เป็น11ลบ4เหลือ7ครับ7บวก8เท่ากับ15ครับ5บวก6 11ครับ1บวก8เท่ากับ9 9บวก2 11ครับ ก็ได้1นะครับเอา1มาครับ1มาชักมานี่เลยครับ นะครับ1ชักมานี่เลย นะครับ7ลบ1เท่ากับนะครับ7ลบ1เหลือ6ครับ7ลบ1เหลือ6นะครับถัดมาครับหลักหน่วยนะครับ1ลบ4ครับลบไม่ได้ก็เป็น11 11ลบ4เหลือ7ครับ7บวก4 11ครับเหลือ1 1บวก8เป็น9 9บวก4 13ครับ3บวก2นะครับเป็น5เทียบค่า2แต้มนะครับเทียบค่า2แต้ม5เท่ากับอะไรครับดูกันครับ5เท่ากับ7นะครับ5เท่ากับ7ก็ใส่7ไปครับ เห็นนะครับ โอ้ผมลืม ตีโค้ง โทษด้วยครับลืมตีโค้ง5เท่ากับ7นะครับเลขที่ออกนะครับก็คือ9 6 7นะครับ9 6 7เป็นงวดที่5นะครับ ถัดมาครับ งวดที่6นะครับงวดที่6มาดูที่หลักร้อยเช่นเดิมครับ7นะครับลบ7เท่ากับ0ครับ0ลบ6ลบไม่ได้ก็เป็น10 10ลบ6หรือ4ครับ4ลบ6ไม่ได้นะครับ4ลบ6เป็น8ครับ8ลบ6เหลือ2ครับ2ลบ5นะครับ2ลบ5ไม่ได้ก็เป็น12 12ลบ5เหลือ7ครับ7บวก5นะครับก็ได้เท่ากับ2ครับ7บวก5ก็ได้เท่ากับ2นะครับ7ลบ5เท่ากับ2เอา7บวก5ขอโทษครับ7บวก5เท่ากับ2นะครับหลัก10นะครับ6ลบ4เหลือ2ครับ2บวก7เป็น9นะครับ9บวก2เท่ากับ11นะครับ1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2ครับ2ก็ลากมาครับมาตั้งนี่เลย7ลบ2เหลือ5ครับ7ลบ2เหลือ5นะครับ ถัดมาหลักหน่วยครับ6นะครับลบ4นะครับ20นาทีละ6ลบ4นะครับ เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7ครับ7บวก2เท่ากับ9 9บวก5นะครับเท่ากับ14ก็เอา4มาครับแค่หลักหน่วยเทียบค่า2แต้มครับ4เท่ากับ4เท่ากับ8นะครับโอเคครับ ก็จะได้4เท่ากับ8ปืด4เท่ากับ8ครับ โอเคครับเลข งวดถัดมาครับเลขที่ออก โอเคอยู่นี่ครับ5 2 8เอ้ย2 2 8 5ครับขอโทษครับ2 2 5 8 2 5 8นะครับเลขที่ออกนะครับก็เป็นงวดที่นะครับ งวดที่6นะครับงวดที่6งวดที่6งวดที่6นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ ตัวนี้ออกมานะครับปืดตัวนี้ นี่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นงวดที่6นะครับเรามาดูงวดนี้กันครับเดี๋ยวคิดเล่นพาทำอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เป็นงวดที่6เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวชักตัวเลขขึ้นไปเลยครับ พาทำพร้อมกันเลยก็ได้นะครับท่านใดสะดวกก็ทำด้วยกันนะครับ สูตรนะครับ มีอยู่ว่านะครับอย่างนี้เลย หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เอา8ขึ้นมาครับชักตัวเลขขึ้นมาก่อนครับ8นะครับ6 2 2 ครั้งนะครับมี2ขานะครับ2แล้วก็3 7นะครับ บวกด้วย5คงที่ครับ โอเคนะครับ เขียนแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเขียนแบบนี้ไว้ก่อนตัวแรกนะครับก็ใส่เครื่องหมายลบ นะครับ ลบ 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 ลบนะครับตัวนี้เป็นบวกอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับ ก็ทำการลบเลยครับ8ลบ6นะครับ8ลบ6เหลือ2 2ลบ2เหลือ0ครับ0ลบ2เหลือ8 0ก็คือ10นะครับ10ลบ2เหลือ8 8ลบ3เหลือ5 5นะครับลบ7ไม่ได้ก็เป็น15 5 15ลบ7นะครับ เหลือ8นะครับ8บวก5เท่ากับ13ครับ จะได้3นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับต่อไปหลัก10ครับชักตัวเลขขึ้นไปก่อนครับ ชักตัวเลขขึ้นไปครับ7 3 6 0 9 4นะครับ แต่หลัก10จะมีตัวนี้นะครับเป็นค่าอีกตัวหนึ่งก็คือ7ลบนะครับเป็นค่าตายมันนะครับ อันนี้ก็ใส่เท่ากับนะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับใส่เครื่องหมายลบครับ ใส่เครื่องหมายลบ ตัวถัดมาใส่เครื่องหมายบวกบวก บวก บวกนะครับ ทำการบวกลบเลยครับ7ลบ3นะครับเหลือ4 4บวก6เป็น0 0บวก0เป็น0นะครับ0บวก9นะครับ เอา4บวก6เป็น10นะครับ10ก็เอาแค่หน่วยนะครับคือ0 0 0เป็น9นะครับ0บวก9เท่ากับ9 9บวก4นะครับ9บวก4เท่ากับ3 3นะครับก็เอามาตั้งครับ3ก็ย้ายมาเลยครับตามลูกศรชี้นะครับ7ลบ3นะครับ7ลบ3นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ7ลบ3เท่ากับ4ครับ จะได้4เป็นตัวที่2นะครับหลัก10นะครับในงวดนี้ตามสูตรนี้นะครับตามสูตรนะครับ สูตรจะถูกจะผิดคิดเล่นไม่รู้ครับ ชัก7มาครับอันนี้ชัก3ชัก3ครับ ชัก6ชัก5นะครับแล้วก็ชัก4นะครับแล้วก็ใส่เท่ากับอันนี้ก็เทียบค่า2แต้มวงเล็บนิดนึงนะครับ เทียบค่า2แต้มโอเคนะครับ ใส่เทียบค่า2แต้ม ใส่เครื่องหมายครับตัวเลขเป็นลบนะครับ แล้วก็บวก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 นะครับทำการบวกลบกันเลยครับ7ลบ3เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7นะครับ7บวก6เท่ากับ13 3บวก5เท่ากับ8 8บวก4นะครับ8บวก4เท่ากับ2นะครับ8บวก4เท่ากับ2ไปเทียบค่าครับ ไปเทียบค่า โอเคครับ ไปเทียบค่านะครับ2แต้ม เราได้2นะครับ เทียบค่านะครับ2นะครับ2นะครับ2เท่ากับ0ครับก็ใส่0เข้าไปครับ2เท่ากับ0ก็ใส่0เข้าไปครับ งวดนี้ก็จะได้นะครับ ก็จะได้เลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวของเรานะครับในงวดนี้นะครับ340นะครับเขียนไม่ค่อยสวยนะครับก็ต้องขอโทษด้วย นะครับก็เอาเป็นว่าเอาตามที่เข้าใจนะครับก็สำหรับงวดนี้นะครับ340นะครับจะมาให้เห็นในรางวัลที่1ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอาจจะสลับไปสลับมาหรือยังไงไม่ทราบแต่ก็จะมาให้เราเห็นไหมนะครับก็เป็นแนวคิดสถิตินะครับของตัวเลขออกรางวัลไปแล้วนะครับก็ขอท่านสมาชิกนะครับท่านผู้ชมโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้คิดเล่นเองนะครับก็ขออนุญาตขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ